พี่ๆท่านใดกำลังตามหา Honda City หนึ่งจุดศูนย์ V Sedan อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาท คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง และเลขไมล์แค่ สี่หมื่น บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ได้เป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ เลย กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ส่วนด้านในของเขานะไม่ธรรมดานะผมคันนี้นะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกติ ได้มาเป็นเบาะผ้านะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนครับผม สนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาสองนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรดเอน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ซีดานนะผมคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง และเลขไมล์แค่ สี่หมื่น บอกเลยเขาเลขไมล์โคตรน้อยพี่ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับเหลี่ยมสัน คมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยคันนี้ได้กระจังหน้านะผมเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะติดตั้งมาเป็นพร้อมกับโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะผม Honda ชัดเจนมาพร้อมกับทะเบียน เก้าแปดศูนย์หก นะทะเบียนสวยๆเลยนะผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะเปลี่ยนสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้ได้กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยด้วยแล้วกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผมแล้วก็รัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะครับผมล้อแม็กสวยๆเลยนะ ล้อโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะสภาพอาจจะยังไม่ได้เก็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ได้ยางปี ยี่สิบสี่ ไปใช้แน่นอนใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนครับผมคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะครับผม บอกเลยว่าด้านในโคตรสวยพี่กระจกข้างนะผมเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยส่วนด้านในของเขานะคุมโทนเป็นสีดำนะครับได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานแอลโต้เกียร์โต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะหัวน็อตเสา เอ ของเขานะผมฝั่งคนตรงข้ามคนขับนะผมหัวน็อตสวยๆใสๆเลยไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนแล้วก็มีสี mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผมนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะผมขอคนซื้อเงินเดือนประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำต้องมีคนกู้ร่วมนะคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับผมและสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หัวน็อตเสาบีสวยๆและผมแผ่นเพจนะครับผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะ แผงประตูของเขานะผมได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ แล้วมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลยนะผมดูสวยๆแบบนี้เลยนะการราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถจริงๆทดลองขับได้นะครับเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเลยนะผมบอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะผมดูด้านหลังโคตรกว้างพี่ให้มันเป็นเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยนะไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนเบาะผ้าข้อดีของเขานะผมระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับ หัวน็อตเสาบีนะดู สีจากโรงงานยังแต้มติดอยู่อย่างนี้เลยนะผมไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนน้องถ่ายดูทุกซอกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินรถที่สาขาเลยนะครับผมคันนี้ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับผม มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะผมโลโก้กระจกนะเป็นแบบฮอนด้าแบบนี้เลยคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะได้มาเป็นดิสหน้าคู่ด้านหลังเป็นแบบดำนะครับรัดมากระยางปียี่สิบสี่เลยโครงสร้างเดิมๆนะผม สวยๆแบบนี้เลยนะไม่มีแตกหักน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอนครับ รถเรารับประกันด้วยครับผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลยบอกเลยโคมไฟสวยๆใสๆ แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลยนะนี่ โคมไฟบอกเลยโคตรสวยพี่ตรงนี้ได้มาเป็น อ่าค่าสีดำนะผมโลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมเรียบร้อยเลยนะอ่าพร้อมกับทะเบียนเก้าแปดศูนย์หกนะทะเบียนสวยๆเลยนะครับ โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลยนะ แล้วนะครับผมฝาท้ายเขานะสามารถเปิดผ่านรีโมทได้เลยนะครับผมคือไม่ต้อง อ่ากดปุ่มเลยนะดู สะดวกสบายแน่นอนครับผม คันนี้เป็นรถปียี่สิบสองนะเลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับผมเลขไมล์น้อยมากกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับ อะไหล่สำรองนะผมได้มาเป็นล้อกระทะนะแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะผมแล้วก็นี่เป็นซีลทางมะพร้าวนะเดิมๆจากโรงงานนะผมจะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่แบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะ สนใจคันนี้นะผมผ่อนสบายๆนะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถคนเดียวจบเลยนะผม นี่นะรางนงรางน้ำของเขาสวยๆนะครับผมไม่มีเม็ดองอ่าเม็ดองเม็ดอาเห็นกันแบบชัดๆเลยแล้วก็หัวน็อตของเขาไม่มีการขับเยี่ยแน่นอน แผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมดูระบายอากาศกลมๆเลยนะหัวนงหัวน็อตนะผมเดิมๆทั้งสองข้างนะครับสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถหรือว่าจะลองขับได้นะครับผมเสรีไทยซอยเก้าสิบห้า เปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมไม่มีวันหยุดเลยไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะแล้วตรงนี้นะผมคาดมันเป็นสีดำนะทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะ คันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ได้มาขี้ปลาฉลามมาเรียบร้อยเลยนะผมกระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน เป็นยี่ห้อ Honda แบบนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะผมก็ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมมือเปิดของเขานะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ยางปีใหม่เลยนะครับผมสนใจคันนี้เดี๋ยวน้องแถมคิ้วกันสาดให้ได้นะครับ หัวน็อตเสาบีของเขานะไม่มีการขับเยื่อนเหมือนกันนะหัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะผมนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะแผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยได้มาเป็นสีดำเงาๆเลยนะติดตั้งมาพร้อมกับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะแล้วก็กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันแน่นอนครับผมเป็นยี่ห้อ Honda ติดฟรีมาให้รอบคันได้นะครับผม ได้มาเป็นเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนนี่เบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะผมราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ผมใช้งานได้แบบสบายสบายแน่นอนเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ซีดานนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะผมเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยดูเบาะผ้าสวยๆนะถ้ามันเป็นสีดำนะผมเดินได้ตะเข็บได้มาเป็นสีเทานะครับผม เรามาดูกันที่ด้านหน้าต่อนะผมกระจกข้างนะผมเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ นี่ครับผมฝั่งคนขับนะผมกระจกฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มี central lock มาให้แล้วก็เปิดปิดกระจกข้างมีปุ่มมาให้เรียบร้อยเลยนะมือเปิดของอ่าด้านในเป็นแบบโครเมียมนะครับผมหัวน็อตเสาเอนะฝั่งคนขับนะดูไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะน้องถ่ายดูทั้งอ่าสี่ด้านเลยนะผมดู หัวน็อตเดิมๆทั้งจุดนะผมไม่มีการอ่าไข ไขออกไปแน่นอนครับผมนี่ แล้วก็หัวน็อตเสาบีของเขานะไม่มีการขับเยื่อนเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะดู คันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะผมสวยๆเลยกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะผมตึงๆฟูๆเลยแล้วก็เดินได้ตะเข็บได้มาเป็นสีเทานะครับผมดู อ่าเบาะผ้าเขาแบบว่าโคตรสวยพี่เบาะผ้าข้อดีของเขาระบายความร้อนได้ดีนะผมคันนี้ได้มาแอร์แบ็กทั้งหมดสองใบนะพวงได้เป็นแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยแล้วกุญแจได้เป็นแบบ keyless นะผมสตาร์ทด้วยมือนะ บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนครับผม หน้าปัดเดินไม้เป็นแบบเข็มนะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะใช้งานได้ปกติไฟพามาร์กมีมาให้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะสามารถปรับแอร์ได้นะครับผมซ้ายขวา หรือว่าเพิ่มลงได้นะครับผมนี่ หัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ปุ่มต่างๆมีให้ครบนะแล้วก็ได้มาเป็นเบรกมือแบบ เดิมนะครับผมนี่เบาะผ้าตึงๆฟูๆเลย สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผมหรืออยากเข้ามาชมรถจริงๆได้ที่สาขาเพชรยนต์นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะผมเป็นรถปี ยี่สิบสองแล้วไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องของคันนี้กันต่อนะผมกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ซีดานคันนี้นะเป็นรถปี ยี่สิบสอง นะไมล์แค่ สี่หมื่น กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า เหลี่ยมสามตัวแล้วกลมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ไฟคู่หน้าเป็นแบบ อ่าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยผมกระจังหน้าได้มาเป็นแบบโครเมียมใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับผมเครื่องยนต์เงียบๆนะผมไม่มีควันลงควันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอนเรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะผมฝากระโปรงด้านหน้านะหัวน็อตของเขานะสวยๆเลยผมไม่มีการขับเยี่ยนแน่นอนนี่ น้องถ่ายดูซูซอกมุมแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนที่พี่มาเดินดูรถที่สาขาเลยนะ คันนี้เป็นรถปียี่สิบสองนะรูระบายอากาศกลมๆนี่สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบนะครับรูระบายอากาศกลมๆแผ่นกันความร้อนมีมาให้นะดูสวยๆแบบนี้เลยนะผมอันนี้เป็นฝาด้วยแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกัดสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะที่พี่ซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะหัวน็อตของเขาสวยๆเลยนะไม่มีการขับไปเยี่ยนทุกจุดเลยนะ น้องถ่ายดูสุดซอกทุกมุมเลยนะผมแล้วก็ แก้มทรงแก้มซ้ายของเขานะหัวน็อตสวยๆเลยไม่มีการแขบไปเยื่อนแน่นอนเบ้าชงเบ้าโชคนะไม่ตรงไม่ทักเห็นกันแบบชัดๆเลยคันนี้นะผมได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับผมบอกเลยว่าออกตัวโคตรแรงครับพี่ๆ ระบบของเหลวนะผมก่อนเปลี่ยนนะอ่าส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะและเช็คแบตเตอรี่ให้นะผมหากแบตเตอรี่นะน้องเช็คแล้วว่ามันไม่ได้คุณภาพนะครับน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยและรับประกันแบตเตอรี่ให้สามเดือนนะครับผมและเรายังมีบริการ แถมรถสไลด์ให้อีกหนึ่งปีนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะผมเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะดูหัวนอนหัวน็อตต่างๆนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะไม่มีการขับไปเยื่อนเลยนะโลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมแบบชัดเจนเลยนะผมไปที่ไหนก็สามารถเห็นได้แบบชัดเจนแน่นอนครับผมกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ซีดานคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย บาทคันนี้ได้เป็นรถปี ยี่สิบสอง นะไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะผมสนใจอยากเป็นเจ้าของนะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงทดลองขับได้นะผมเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ